ครับคาดว่าเป็น8รายนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์เรื่องการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับนะก็อย่าประมาทนะครับเผื่อฝนจะตกลงมาเหมือนเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ช่วงเช้าก็ทางอำเภอเมืองภูเก็ตซึ่งผอ.ศูนย์บัญชาการคือนายอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับได้จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ที่วัดกะตะ ตำบลกะลนอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับก็ระดมกำลังจากท้องถิ่นเทศบาลตำบลกะลนแล้วก็ฝ่ายปกครองแล้วก็หน่วยต่างๆมีโรงพยาบาลมีเจ้าหน้าที่ต่างๆมาจัดตั้งศูนย์เพื่อรับแจ้งเหตุแล้วก็รับรายงานข้อมูลอะไรต่างๆแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นที่อพยพขณะนี้มีผู้อพยพที่คาดว่า ถ้าอยู่ในพื้นที่จะเกิดอันตรายขึ้นก็เลยเชิญมาพักกินนอนอยู่ที่ศูนย์นี้จำนวน5ครัวเรือน25คนนะครับนะในส่วนของการช่วยเหลือที่เกิดเหตุบริเวณหมู่ที่2ตำบลกะลนนะครับก็เมื่อเช้าก็ได้พูดคุยกันหลายๆหน่วยแล้วก็วางแผนกันโดยเฉพาะทางท่านนายอำเภอเมืองภูเก็ตท่านปลัดจังหวัดภูเก็ตทางสถานีตำรวจภูธรแล้วก็ทางป้องกันบรรเทาสาธารณภัยอะไรต่างๆที่ระดมกำลังอะไร ทั้งกำลังเครื่องจักรกำลังคนมาแล้วก็ทำการค้นหาที่สำคัญคือเราได้กำหนดจุดเป้าหมายที่คาดว่าจะเจอ ผู้ที่ติดอยู่ในโคลนถล่มนะครับนะจำนวน 4 จุด ทั้งหมดก็ 4 จุดก็จุดแรกก็มีอยู่ 3 รายนะครับนะจุดที่ 2 ก็ 2 ราย จุดที่ 1 ก็จุดที่ 3 ก็ 1 ราย แล้วก็จุดที่ 4 ก็ 2 ราย ซึ่งการค้นหาตั้งแต่เมื่อเช้าครับก็ระดมกันหลายๆหน่วยตามที่ได้กล่าว แล้วก็มีเครื่องจักรเข้ามาช่วย ก็ จนท้ายนี้ เราสามารถเจอทั้งหมด 5 ศพนะครับนะจุดที่ 1 2 ราย เป็นชาวเมียนมา จุดที่ 2 1 รายก็คาดว่าเป็นชาวเมียนมา แล้วก็จุดที่ 3 นั้น 3 รายก็คาดว่าเป็นชาวเมียนมา แล้วก็ที่สำคัญมีทราบว่าเป็นข้อมูลชาวไทย 1 คนเป็นคนจังหวัดสกลนครเป็นผู้หญิงนะครับนะ1 ใน 5 ราย แล้วก็ ยังการค้นหาอยู่อีก 2 จุด 3 รายนะครับ ก็อีก 2 รายคาดว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะครับแต่ที่รู้เป้าพื้นที่เป้าหมายทั้งหมด 4 จุดนะครับ ก็ขอนำเรียนว่าตอนนี้กำลังคนกำลังเครื่องจักรจากตำรวจทหารฝ่ายปกครองแล้วก็ปภ.หรือว่าท้องถิ่นอะไรต่างๆ ก็โดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยความเป็นห่วงท่านติดราชการอยู่ที่กรุงเทพครับมอบหมายให้ผมเป็นผู้บัญชาการแล้วก็ประสานงานทุกๆหน่วยต้องขอบคุณทางเทศบาลทางอบจ.ทาง อำเภอทางปกครองแล้วก็หลายๆหน่วยครับที่ระดมกำลังมาโดยเฉพาะเมื่อเช้าแล้วก็เที่ยงก็มีการพักรับประทานอาหารกัน แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะดำเนินการค้นหาอย่างต่อเนื่องให้แล้วเสร็จคาดว่าจะก่อนค่ำนะครับ ก็คาดว่าถ้าไม่มีปัญหาอุปสรรคหรือว่ามีฝนตกอะไรต่างๆ ก็คงจะค้นหาสำเร็จตามบรรลุเป้าหมายนะครับครับ ครับคาดว่าเป็น8รายนะครับ8ราย8รายครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์เรื่องการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับนะก็อย่าประมาทนะครับเผื่อฝนจะตกลงมาเหมือนเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ครับ ในส่วนที่คาดว่า ผู้ที่อยู่บริเวณใกล้คลองหรือว่าอะไรต่างๆ ก็ได้แจ้งประกาศว่าให้เขามาอพยพมาอยู่ที่วัดชั่วคราวก่อนเบื้องต้นซึ่งมีอาหารมีอะไรต่างๆ มีภาคเอกชนสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนนี้
ขอบคุณค่ะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ